สวัสดีค่ะ อาจารย์บงกชพยากรณ์ค่ะ จะมาทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ คำทำนายนะคะ เริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 9 สิ้นสุดวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะ อาจารย์จะทำนายโดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ชะตาช่วงนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ เรื่องงานค่ะ เป็นเดอะซันอัศวินถือถ้วย คุณกำลังจะโชคดีด้านการงานนะคะ บริษัทจะปรับตำแหน่งคุณขึ้นให้ หรือไม่ก็โปรโมทขึ้นในทิศทางที่ดีนะคะ และท่านใดที่มองหางานใหม่เดี๋ยวคุณจะได้บริษัทและองค์กรใหม่ๆที่ค่อนข้างดีค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นแฮงแมนเด็กที่เหรียญนะ ช่วงนี้เซ็งสุดๆกับการเงินที่มีอยู่นะ เพราะตอนนี้คุณคุมรายจ่ายไม่ได้เลยนะคะ มีแต่เรื่องแห่งการใช้จ่ายนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะ เป็น The Magician 5 ถ้วย ช่วงนี้ระวังปวดหัวง่ายไมเกรนนะ แล้วก็เครียดเรื่องงานนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เดี๋ยวผ่านได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เป็น Tower Queen ถือเหรียญ ช่วงนี้ก็ระวังนะคะ ชีวิตคู่จะมีการระหองระแหงนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนะ ส่วนท่านใดที่จีบจีบกันอยู่นะคะ ช่วงนี้จะยังจีบไม่ติดนะคะ ส่วนในเรื่องของบริวารเนาะ เป็น Lover นะคะ สี่ดาบนิ่งๆเนาะ ลูกหลานและบริวารอยู่ตามปกตินะ ยังไม่มีอะไรก็ตามแต่ให้เราหนักใจหรือทุกข์ใจเพิ่มนะคะ ค่ะ ท่านใดที่กดเข้ามาดูอาจารย์แล้วกดไลค์กดแชร์กดที่เพจอาจารย์บงกชพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ